โอเคครับผมก็มาถึง part สุดท้ายกันแล้วนะครับ กับเอ่อซีรีส์ The Field Rider นะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมาขี่ DCT แปดเก้าหนึ่งศูนย์ H นะครับ เป็นเอ่อรถที่แรงที่สุดในเกมนี้อ่ะขอย้ำนะเกมนี้นะครับ ในเกมนี้นะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ของจริงนะฮะของจริงอาจจะมีแรงกว่านี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าในเกมเนี่ยรุ่นชื่อรุ่นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับของจริงนะฮะอย่าง ซี บี อาร์ มันมันก็จะเปลี่ยนเป็น ซี บี ซี บี ที อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะสมมุตินะ โอเค คันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นสีทองนะฮะก็ยังแต่งอะไรไม่ได้มากนะครับผมก็สุดยอดเลยนะ สวยงามนะ <laughs> โอเคฮะ ก็มาเล่นกันเลยดีกว่า ขออนุญาตเปลี่ยนด่านนะครับ
Here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yeah. Tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last warning, a courtesy call. I am not afraid of the storm that comes my way. When it hits, it shakes me to the core and makes me stronger than before.
คันนี้ก็ทำให้สองร้อย
It's not a question about trust, but will you stand with us? Can you feel it? Make it real. Oh, I think it might wash away tonight. Awaken from this never-ending void. It takes more than meets the eye.
โอ้โห ชนนะ แต่ <laughs> คลิปนี้นะ ไหนก็คลิปสุดท้ายแล้วขอใช้เหรียญแล้วกันนะครับ
Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star.
นี่นะครับผมจะบังคับแบบไม่เบรกเลยนะฮะไม่กดเบรก
Time to show 'em who's in charge.
แต่จะมีการผ่อนด้วยนะครับ
Call me a shooting star.
ขอขอผ่อนแบบไม่กดเบรก
Shooting stars.
Didn't even get to cross.
โอ้โห ล้มจนได้ครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ คลิปสุดท้ายแล้วนะกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะเป็นเกมนี้หรือไม่ก็เกมอื่นนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ